เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมท่านไปดูซีรีส์ดูไปเรื่อย EP ที่ 2 กันนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้นะฮะก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วสำหรับซีรีส์นี้กันนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะไปดูกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่า let's go โอเคครับทุกคนก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ VictoryCast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะฮะเรากลับเข้ามาครั้งเช่นเคยนะฮะสำหรับช่วงดูไปเรื่อยกันนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้นะฮะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะไปดูอะไรที่มันแปลกๆภายในเกม Minecraft นะฮะทุกๆแพลตฟอร์มเลยนั่นเองไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือจะเป็น TikTok กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ EP ที่ 2 กันเลยดีกว่า แต่ก่อนเราจะไปดูกันนะฮะสำหรับใครที่ไม่ดูคลิปที่แล้วนะฮะสามารถทำการกดการ์ดด้านบนขวามือได้เลยนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็ยังอยู่กับช่องเดิมกันนั่นเองนะฮะและเขาเนี่ยได้มีการลงคลิปใหม่ด้วยนะฮะตั้ง 5 คลิปเนี่ยคุณผู้ชมและหลังจากนั้นนะฮะเดี๋ยวเราจะย้ายไป TikTok กันนั่นเองนะฮะเรามาดูคลิปแรกกันเลยดีกว่า นั่นก็คือ Villager เรียวกันนั่นเองนะฮะนี่มาแล้วคุณผู้ชมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเรียวในรูปแบบไหนนะฮะคุณผู้ชมโอ้สวัสดีคุณลุงเอ้ยมาแล้วคุณผู้ชม เราต้องทำการทักทายก่อนถูกต้องไหมจริงๆแล้ว Villager เนี่ยเราสามารถทำการแลกของได้นะฮะคุณผู้ชม ซึ่งดูเหมือนกับว่าตอนนี้เขามาจุดหนึ่งอะฮะแล้วก็ทำการ spawn villager ใช่ไหมคุณผู้ชมโว้ Oh my god Oh my god <laughs> คืออันนี้มันทำการวาง spawn ไปปุ๊บนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยตัววิลเลจเจอร์มันค่อยๆขึ้นมาเลยนั่นเองนะฮะโคตรเจ๋งคุณผู้ชม มันเหมือนกับว่าเป็นความเร็วของโลกเหรอคุณผู้ชม ผมคิดว่าน่าจะในเรื่องของพวกดินอะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะฮะคุณผู้ชมนี่มีการใช้ command block ด้วยนะฮะคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมอ๋อฮะมีดินหนึ่งบล็อกโว้ Oh my god Oh my god <laughs> อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชม อารมณ์เหมือนกับแผ่นดินไหวเลยเว้ยคุณผู้ชม เหมือนกับว่าดินมันค่อยๆแตกอะไรในรูปแบบนี้นะฮะ ใช่คุณผู้ชม มันเหมือนกับแผ่นดินไหวอะคุณผู้ชมโคตรใช่เลยคุณผู้ชม อารมณ์เหมือนกับว่าเป็นรอยแตกอะไรประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะ แล้วก็มีความเร็วด้วยนั่นเองอ้อแล้วก็มีน้องหลายๆคนเนี่ยบอกกันมานะฮะว่าช่องนี้นะเขาจะทำในเรื่องของ CG อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็น CG จริงๆฮะคุณผู้ชมว่ามันเกม Minecraft เนี่ยมันทำในรูปแบบนี้ไม่ได้ มันเกิดจากการตัดต่อกันนั่นเองนะฮะ นี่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 อันนี้คือ golem ฮะคุณผู้ชมเป็นความเร็วของ golem นะฮะ แต่ว่าเป็น golem ในรูปแบบไหนนี่ผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมอ่ะสร้าง golem ออกมาอ้าวไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยคุณผู้ชมโว้ว Oh my god Oh my god อยู่ๆมันกลายโอ้โหเป็นรูปโบในรูปแบบนี้อ๋ออารมณ์เหมือนกับว่ามันค่อยๆกลายสภาพอะไรประมาณนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม Oh my god โอ้กว่าจะเกิด golem หนึ่งตัวขึ้นนี่ผมคิดว่าใช้เวลานานมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมไหนลองดูอันอื่นสิคุณผู้ชม อันนี้คืออะไรเนี่ยผมอยากรู้มากเลยคุณผู้ชมเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของโซ่แล้วมั้งฮะคุณผู้ชมคืออะไรวะพอเวลาเราใช้โซ่ไปอะฮะปักไปที่บ้านของวิลเลจเจอร์อะฮะแล้วเกิดขึ้นโอ้ What มาเป็นโซ่ใหญ่แบบนี้เลยเหรอ <laughs> เป็น CG หนักขนาดนี้เลยใช่ไหมเนี่ยคุณผู้ชม ผมนึกว่ามันจะสามารถแบบลากบ้านได้อะไรประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมแต่อยู่ทรงแล้วผมคิดว่าน่าจะลากบ้านไม่ได้แน่ๆเลยนะฮะคุณผู้ชมโอ้เหมือนกับว่าโซ่มีความเปลี่ยนสีด้วยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันก็สีดำนะฮะหรือว่ามันก็จะสีเทาอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะอันนี้คืออะไรเอ่ยไหนดูซิคุณผู้ชม อันนี้มีระบบ redstone ด้วยอ่ะฮะวาง redstone block ไปนะฮะวางในส่วนคันโยกไปอ่ะฮะแล้วก็อะไรตรงกลางตรงกลางวางโซ่นะฮะแต่ว่านี้เป็นโซ่แบบปกตินะฮะคุณผู้ชม หลังจากนั้นก็ทำการกดปุ่มใช่ไหมคุณผู้ชมอ่ะฮะกดปุ่มปุ๊บอ๋ออันนี้เป็นธรรมดานะฮะคุณผู้ชมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากมายนะฮะแต่พอเป็นโซ่อันนี้ปุ๊บนะฮะที่มีความเร็วเข้าไปปุ๊บนะฮะพอกดปุ่มปุ๊บมันกดไม่ได้เว้ยคุณผู้ชมอารมณ์มันเหมือนกับว่ามันถูกตึงไว้อะไรประมาณนี้กันนั่นเองนะฮะเอ้ย CG อันนี้ถือว่ายังใช้ได้อยู่ฮะคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ TikTok กันบ้างนะฮะซึ่ง TikTok ช่องนี้นะฮะผมอยากนำเสนอคุณผู้ชมมากๆเลยเขามีชื่อว่า Kiss Let You นั่นเองนะฮะซึ่งช่องนี้เนี่ยจะมีหัวข้อให้เราเลือกเนี่ยมากมายหลายอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น trick นะฮะหรือจะเป็นคลิปที่ส่งมาให้นะฮะแล้วก็มี build hack ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะคุณผู้ชม Squid Game หรือเปล่าใช่ไหมโว้ Squid Game อ่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เขียวนะฮะ แล้วก็แดง ว้าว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 คุณผู้ชมคิดว่าเขาจะรอดไหมผมคิดว่าเขาน่าจะรอดเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชม แต่ว่าทำไมตัวมันใหญ่ขนาดนั้นวะ <laughs> ตัวผู้หญิงนี่โคตรใหญ่เลย Oh my god Oh my god <laughs> เฮ้ยเส้นอยู่หน้าแล้วคุณผู้ชมวิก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 เยี่ยม easy คุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้ใช้ได้อยู่คุณผู้ชม ผมนึกว่าเขาจะไม่รอดซะแล้วนะฮะเอ้ยอันนี้ก็น่าสนใจคุณผู้ชม This is too OP นะฮะ เป็นการวางรางรถไฟในรูปแบบของโค้งๆนะฮะ เหมือนกับหอยเลยอ่ะคุณผู้ชม อ๋อ อันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะมาทำการ test แน่เลยว่าระหว่างตรงๆกับหอยในรูปแบบนี้อะไรเร็วมากกว่ากันนะฮะ What Oh my god Holy shit เท่ากับว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเราขับรถไฟนะฮะหรือว่านั่งรถไฟแบบตรงๆนะฮะมันใช้เวลานานมากกว่าทำโค้งๆในรูปแบบนี้อีกนะฮะนี่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้ทฤษฎีนี้มาจากไหนนะฮะแต่ที่แน่ๆคือมันเร็วมากกว่าทางตรงอย่างแน่นอน Minecraft Web อ่ะฮะน่าสนใจฮะคุณผู้ชมอันนี้ อ่ะฮะมีการวางวงจรมีรางรถไฟอ่ะฮะโอเคมีรถไฟอ่ะฮะเด้งในรูปแบบนี้อ่ะฮะแล้วก็วางไว้อ๋อมีระบบวงจรด้วยนะฮะทุกคนโอเคหลังจากนั้นก็วาง redstone เพิ่มเติมอ่ะฮะผมคิดว่ามันต้องใช้วงจรอะไรบางอย่างแน่ๆเลยคุณผู้ชมเพื่อทำให้มันเนี่ยสามารถเด้งได้ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ว้าว <laughs> สุดยอดคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนว่าวางแล้วทำให้มันพร้อมๆกับทำนองเพลงอะไรประมาณนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมน่าสนใจนะฮะทำการกดไลค์ไปฮะคุณผู้ชมอันนี้คืออะไรคุณผู้ชม Minecraft Life Hack อ่ะฮะทำการวางบล็อก honey ไปอ่ะฮะซึ่งอันนี้เป็นบล็อกเวอร์ชันใหม่นะฮะทุกคนหลายๆคนที่ไม่ได้เล่น Minecraft มานานเนี่ยอาจจะไม่รู้นะฮะว่าตอนนี้น่ะการอัปเดตของเขาถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็สไลด์ลงมาอ่ะฮะวางบล็อกที่มันปล่อยออกซิเจนนะฮะแล้วก็วางน้ำไปอ่ะฮะ วางแต่ละชั้นอ่ะฮะแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ น่าจะไม่มีอะไรนี่นะ แต่ว่ามันก็มีช่องอยู่ใช่ไหมคุณผู้ชมโว้ Oh my god <laughs> คืออันนี้เนี่ยผมต้องขอทำการ pause ก่อนเลยนะฮะคุณผู้ชมสำหรับบล็อก honey นะฮะคุณผู้ชมคือมันจะเป็นบล็อกที่แบบว่าหนึบมากๆเลยนะฮะแต่ว่ามันไม่มีชีวิตนะฮะคุณผู้ชมซึ่งถ้าเกิดเราโดนมันไปหรือว่าเด้งไปหามันอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็จะแบบเด้งดึงเด้งดึงอะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะแต่ว่าเนี้ยเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะมีช่องเหลืออยู่นะฮะแล้วพอเราเข้าไปใกล้มันปุ๊บเนี่ยมันก็ทำการปล่อยออกซิเจนออกมาถูกต้องไหมคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะฮะเราก็สามารถสไลด์ตัวขึ้นไปได้นะฮะโดยที่เราเนี่ยไม่โดนออกซิเจนแบบเต็มๆตัวเลยนั่นเองนะฮะเฮ้ยน่าสนใจนะฮะทำการกดไลค์ไปฮะคุณผู้ชม rainbow beacon ผมเรียกมันว่าเบคอนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมอ่ะฮะแล้วก็วางแท่งแบบนี้อ่ะฮะอันนี้เป็นแท่งกระจกสีนะฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่าน่าจะวางและข้างล่างวางไอ้นี่เปล่าเป็นตัวเบคอนไงคุณผู้ชมผมคิดว่าในรูปแบบนั้นนะฮะดูจากทรงแล้วนะครับเราทำการกดไลค์ไปก่อนเลยฮะคุณผู้ชมน่าจะใช่นะคุณผู้ชมแต่ว่า <laughs> ทำไมมันวางสูงขนาดนี้วะเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะฮะแล้วก็ทุบด้านล่างโว้ว โอ้ my god อารมณ์มันเหมือนกับว่ามันสามารถขยับแล้วก็หมุนได้จริงๆอ่ะคุณผู้ชมเพราะว่าแสงของเจ้าตัวเบคอนเนี่ยมันสามารถหมุนได้ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมแต่ว่าตรงกลางนั้นนะฮะมันมีกระจกสีรุ้งวางไว้ด้วยนั่นเองนะฮะทำให้มันดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองอันนี้คืออะไรฮะทุกคน homework ปะทะ test อ๋ออันนี้การบ้านการบ้านโอ้ easy คุณผู้ชมการบ้านผมแบบนี้เลยนะฮะซอมบี้2ตัวนะฮะไอ้การบ้านที่2คุณผู้ชมการบ้านที่2เอ้ยมี skeleton นะฮะ easy คุณผู้ชมซอมบี้กับ skeleton นะฮะเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนั่นเองนะฮะต่อไปเป็น test ฮะคุณผู้ชมดู test ดิ <laughs> test นี่ใช้มังกรเลยทีเดียวนะฮะชีวิตจริงเป็นในรูปแบบนั้นเลยนะคุณผู้ชมการบ้านเป็นที่ simple simple นะฮะแต่พอเวลาเราไปสอบจริงๆนะฮะผมคิดว่าเหมือนผมเรียนมาทั้งปีเลยประมาณนี้นะฮะทั้งที่จริงแล้วเราเพิ่งเรียนไปได้ไม่กี่เดือนนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมอันนี้คืออะไรอ่ะคุณผู้ชมสร้างประตู Nether หรออ่ะฮะหลังจากที่สร้างประตู Nether เรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ทำการวางระบบอ๋อวาง TNT เอ้ยอันนี้ผมเคยดูนะคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนกับว่าทำการสร้างวงจรออกมาใช่ไหมหลังจากนั้นนะก็ทำการจุด TNT และ TNT น่ะเด้งไปอยู่ในอีกมิติหนึ่งนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะทำในรูปแบบนั้นแน่ๆเลยนะฮะนี่ตัววงจรอย่างเยอะคุณผู้ชมซึ่งจริงแล้วมันเป็นตัวหน่วงเวลานั่นเองนะฮะคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนกับ time delay อะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมพอจุดไปปุ๊บนะฮะหลังจากนั้นก็ผลักออกไปถูกต้องไหมคุณผู้ชมปุ้มแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมหลังจากที่วาร์ปไปที่ Nether ผมคิดว่ามันไม่ระเบิดเว้ยคุณผู้ชมพอเราลองมาดูปุ๊บเห็นปะคุณผู้ชมมันไม่ระเบิดเว้ยคือแบบว่าระเบิดโดยที่แบบว่าไม่มีบล็อกอะไรน่ะกระจัดกระจายเลยนั่นเองนะหลังจากนั้นน่ะไอตัว TNT น่ะมันจะเกิดการ bug กันนั่นเองนะฮะนี่น่าสนใจนะฮะผมบอกแล้วคุณผู้ชมว่าเป็นที่ว้าวมากๆเลยนั่นเองและเนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมคือดูไปเรื่อย EP ที่2กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบทั้ง EP 1 แล้วก็ EP ที่2นี้นะฮะอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซุปกำลังใจให้ผมได้แพร่ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกริ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย